AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม วันนี้ ก็พาเพื่อนๆมาดูผักสลัดครับ ชวบ อีกประมาณ 2 วันผมก็จะตัดผักสลัดขายแล้วนะครับผม ก็มีลูกค้าสั่งไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผักสลัดหน้าฝน สิ่งที่ต้องระวังก็คือพวกโรคเชื้อราแล้วก็พวกหนอนต่างๆนะครับ ที่เราต้องระวังให้มากๆ ก็ ช่วงนี้ก็ผักสลัดก็เจริญเติบโตได้ดีมากครับ พร้อมกับหญ้าด้วย <laughs> ที่ ขึ้นสูงมากๆ เพราะว่าได้น้ำฝน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูผักสลัดที่ พร้อมจะตัดในรอบ หน้านี้ครับ อีก 2 วัน มันก็จะโตได้เต็มที่ละ มีบางต้นที่ ไม่ยอมโตนะครับ มันก็อาจจะเป็นด้วยที่สายพันธุ์ของตัวมันเองที่มันไม่แข็งแรงพอ รากมันเจริญเติบโตได้ไม่ดีประมาณนั้นครับ มันก็เลยทำให้ผักสลัดบางต้นนะ เติบโตได้ไม่ดีพอ เพราะว่าอาจจะด้วยดิน แต่ดินนะส่วนใหญ่ดินมันจะเป็นดินล็อตเดียวกันหมด หมายถึงว่าผมผสมได้โอเคแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่น่าจะเป็นด้วยตัวที่ผักสลัดของมันเองอะครับ อาจจะไม่แข็งแรงรากมันก็ไม่เจริญได้ดีพอ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น ซึ่งเรายอมรับกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นล็อตนี้จะโตมากๆ ตอนนี้ผมพยายามปลูกผักแบบต่อเนื่อง กันมา ต่อเนื่องกันแบบว่า 7 วันปลูกที 7 วันเพาะทีอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยหลังจากนี้มันจะเริ่มมีผักสลัด ออกมาเป็นล็อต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 ได้มากขึ้นละ ประมาณนี้เลยครับสำหรับล็อตนี้ แล้วก็จะมีผักฝั่งนี้ที่ผมปลูกเอาไว้ด้วย แดม ปุ๊บ โอเค ก็ดู ใหญ่โตสวยงามดีนะครับผม อันนี้ก็จะเก็บเป็นล็อตเดียวกัน อันนี้เป็นที่ของเพื่อนบ้านครับที่เขาอนุญาตให้ผมเอาแปลงผักสลัดมาวางได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะได้เป็นที่รับแดดของผักสลัดของผมอีกทีหนึ่งซึ่งผมได้เพิ่มมาอีก3แปลง แล้วเดี๋ยวมันก็จะขยายมาวางไว้ตรงนี้ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนๆมาดูผักสลัด ที่พร้อมจะเก็บขายในอีกประมาณ2วันนี้แล้วครับ โอเค เรามาดูบรรยากาศโดยรวม ของเช้านี้ด้วย เมื่อคืนฝนก็ ตก แต่อาจจะตกไม่หนักบ้างนะครับแต่ตกไปเรื่อยๆทั้งคืนเหมือนกัน สภาพอากาศโดยรวมก็คือจะมีหมอกตอนเช้า มีเสียงนกร้องแล้วก็บรรยากาศทั่วๆไปของต่างจังหวัดครับ โอเค น้ำก็เต็มถัง ผมรองรับน้ำไว้2ถังตอนนี้ก็เต็ม2ถังละ เพราะนั้นในอนาคตผมอาจจะดีไซน์ เพิ่มน้ำเข้าไปอีก อาจจะดีไซน์ถังเพิ่มครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า เราจำเป็นจะต้องมี ถังน้ำเพิ่มขึ้นมาอีก โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม พาเพื่อนๆมาดูผักสลัดยามเช้าครับ โอเคสวัสดีครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นตระกูลพวก red cos แบบหนึ่งนะครับ red cos ใบตรง ที่มันจะ red cos อีกแบบหนึ่งมันก็จะคล้ายๆกันนี้แต่มันจะเป็นใบหยักๆหน่อยมันจะไม่ตรงขนาดนี้ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น red oak ที่เป็นพุ่ม โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ